สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับช่องเชอรี่ลิ้นจี่พาเพลิน มาสนุกกับบ้านลมช้างน้อยก้านกล้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ มันๆกันไปเลย บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย